ผมแถมอีกนิดหนึ่ง จริงๆแล้วประเทศเราเวลาโยงเรื่องสแกมเมอร์ โยงเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน มันไปด้วยกันหมดนะ แล้วก็อย่าคิดว่า ถ้ากองทัพปราบสแกมเมอร์เรียบร้อย และคาดว่าจะมีการเจรจาหยุด ยิงหรือไม่หยุดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ ข่าวออกมาแล้วครับว่าจะมีการเจรจาแต่รอบนี้ผมคิดว่าเราไม่เสียเปรียบแล้ว มันต่างจากรอบไอ้ภูมิธรรมไปเจรจารอบที่แล้ว ที่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมที่มาเลเซียไปถึงแล้วประกาศหยุดยิงเลยภายในเที่ยงคืนนะผมว่ามันทุเรศ ในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนหรอกที่ไปถึงปุ๊บคุยปุ๊บหยุดจะต้องหยุดยิงภายในคืนนี้เลยเขาค่อยๆเจรจาก่อนเหมือนกันรอบนี้อาจจะเจรจาวันที่ยี่สิบสอง อาจจะยังไม่หยุดยิงทันทีอาจจะให้เขมรประกาศกันว่าขอหยุดก่อนอย่างเงี้ยมันต้องมีเงื่อนไขมันถึงจะถูกต้อง แต่ผมต้องการย้ำให้กับพี่น้องนะครับว่า ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ปัญหาเรื่องเขตแดนน่าจะได้รับการคลี่คลายอย่างน้อย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้พื้นที่ชายแดนเราถูกเขาลุกลานเยอะมากนะพี่น้องไล่ตั้งแต่ภูมะเขือ ช่องอานม้า แถวแถวอุบลแถวแถวศรีสะเกษ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงบ้านหนองจาน บ้านหนองยะแก้วที่สระแก้วแม้แต่ไอ้บ้านสามหลังอ่ะถ้าพี่น้องเห็นข่าวที่กองทัพเรือยิงอ่ะ ซึ่งเป็น บ่อนคาสิโนด้วยมันเป็นแหล่งสแกมเมอร์ด้วยที่จังหวัดตราดอะไร คือประเทศเราปล่อยปละละเลยเพราะเงินสแกมเมอร์จ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ดีไม่ดีจ่ายให้พรรคการเมืองต่างๆเราจึงปล่อยให้เขมรยึดแผ่นดินเราไปเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยผมเชื่อว่าอย่างน้อย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรายึดคืนได้ และเรายังทำลายแหล่งสแกมเมอร์อีกหลายแหล่งมากยิ่งเมื่อวานนี้วันที่สิบแปด ตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงที่ เอฟ สิบหก ไปบอม ในปอยเปตเลยนะเห็นว่าเข้าไปลึกหลายสิบกิโลมากเข้าไปบอมที่อาคารใหญ่ของสำนักงานแห่งหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์กลางสแกมเมอร์แต่บังเอิญมันเป็นศูนย์กลางในการซ่องสุมอาวุธและปล่อยโดรนเพื่อทำลายทหารไทย พี่น้องสังเกตไหมครับว่ารอบนี้มันจึงถ้าจบผมว่า ไทยไม่เสียเปรียบเหมือนครั้งที่แล้ว และผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปแล้วเขมรจะไม่กล้ามาตอแยกับประเทศไทย